Wow.
แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มที่สองนะครับ
Wow.
หมายใหญ่เริ่มเข้าแล้วนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปลาครับของข้างคลองก็เลยนะครับ วันนี้ปลากินช่วงประมาณ 10 โมงนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับพาท่านผู้ชมเดินทางออกจากบ้านมาตลอนออกหมายตกปลาของธรรมชาตินะครับผม ก็ ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้าแล้วนะครับ ไปเจอกันที่หน้าหมายนะครับผม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยอุ่นสุข
ก็ถึงทางเลี้ยวเข้าหมายแล้วนะครับผม ซอยอุ่นสุขนะครับ
ขับต่อไปบนซอยอุ่นสุขอีก1 กิโลเมตร
ครับทางเลี้ยวเข้าหมายนะครับผม ของเราก็วิ่งเลาะคลองไปเรื่อยๆนะครับผม ก็มาเจอป่าบัวนะครับ ครับท่านผู้ชมก็เดินทางมาถึงหน้าหมายแล้วนะครับผม ก็หมายที่เรามาวันนี้นะครับ เป็นหมายคลอง มีช่องว่างระหว่างป่าบัวนะครับผม นะครับหน้าหมายของเราวันนี้นะครับ เรามาถึงก็มี นานักตกปลามาแล้วท่านหนึ่งนะครับ ต่อหมายก็ลงก็เป็นคลองนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าซอยอุ่นสุขนะครับผมมีถนนเลาะคลองสองฝั่งนะครับ สองฝั่งคลองนะครับ นี้ผมมีนะ ก็จอดรถตรงนี้นะครับผม จอดรถหน้าหมายนะครับ หมายนี้ไม่มีร่มนะครับ ถ้านาๆท่านใดจะมาก็เตรียมร่มมาด้วยนะครับ เพราะว่าแดดร้อนนะครับผม ครับก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่ชื่นชอบและมีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องน้าชาพาตะลอน Channel นะครับผม ก็ผมน้าชานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมนะครับ มาตะลอนออกหมายตกปลา ของธรรมชาติเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับหมายที่ ผมพามาวันนี้เป็นหมายคลอง เลียบซอยอุ่นสุขนะครับผม อยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ส่วนพิกัดหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม เผื่อนาท่านใดสนใจพิกัดหมายนะครับ ก็กดเข้าไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะครับ หมายนี้ไม่เคยมานะครับ มาครั้งแรกนะครับผม มาตามโพสต์ของนานาในกลุ่มนักตกปลานะครับ ก็มาลองดูนะครับ เดินทางออกจากบ้านก็6 โมง ครับมาถึงหมายก็6 โมงครึ่งนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาผสมเหยื่อกันนะครับผมเตรียมลงเบ็ดกันครับครับ ก็ ส่วนสูตรเหยื่อก็ที่ผมใช้นะครับ ก็สูตรเดิมนะครับผม สูตรเหยื่อตกปลาคันพุ่งนะครับ ก็ถ้า ผมได้ลงวิธีการผสมเหยื่อไว้ที่หน้าช่องนะครับ EP 7 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองนำไปใช้ดูนะครับผม ครับ พร้อมแล้วก็ผสมเหยื่อตกลงเบ็ดกันเลยครับ ผสมน้ำครับก็เหยื่อก็ผสมเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนคันเบ็ดที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นคัน 8 ฟุตนะครับผม เวทอยู่ที่ 86 นะครับ สายหวานนะครับผม ตกปลานิลนะครับ อุปกรณ์ไม่ต้องใหญ่มากนะครับผม ชุดปลายสายนะครับ ผมจะใช้เป็นตะกร้อวิ่ง 2 เซนนะครับ จีนุเบ็ดดวงเบ็ดจีนู 0.82 ดวงนะครับ ตะกั่วก็ 10 กรัมนะครับ ส่วนสายเอ็นนะครับ ผมใช้ประมาณ 10 ถึง 12 ปอนด์นะครับ ไม่เกินนี้นะครับผม สำหรับการตกปลานิลนะครับ สายหวานนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับ ชุดอุปกรณ์ก็ปั้นเหยื่อลงเบ็ดกันเลยนะครับ ครับก็ ครับปั้นประมาณนี้นะครับ ผมลูกไข่ไก่หรือลูกปิงปองนะครับ ก็ไม้แรกก็จะใช้ลูกใหญ่นะครับ ผมก็ตีอ่อยปลานะครับ ครับก็ไปลงไม้แรกเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ลงเบ็ด ทั้งหมด 6 คันเรียบร้อยนะครับผม ลงเบ็ดเสร็จก็7 โมงนะครับสำหรับหมายนี้นะครับแต้มแรกของเราวันนี้จะเป็นปลาอะไรนะครับผม หมายใหม่นะครับ ก็ ฝากติดตามชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ครับ ลุยกันเลยครับผม แล้วครับ
Okay. Yeah.
มีแต้มแรกนะครับผม ลงเบ็ดได้ประมาณ15 นาทีนะครับ ก็ได้แต้มแรกมาแล้วครับ ลุ้นต่อไปนะครับผม ครับวันนี้ก็ประเดิมกระชังใหม่นะครับผม มันๆครับ แต้มสองนะครับท่านผู้ชม นะครับ
Wow.
ประเด็นแต้มที่สองนะครับ ไปสวยนะครับผมลุ้นต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมก็ ลงเบ็ดไม้แรกไปนะครับก็ได้ปลานิลมา2 แต้มแล้วนะครับผม ก็ถือว่ารอดแถวแล้วครับสำหรับการมาหมายนี้นะครับ ครับเปลี่ยนเหยื่อชุด2ครับผมลุยต่อครับ มาแล้วครับ อันนี้ใช้สวยหนึ่งแต้มนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สวยนะครับ ดูต่อไปครับผมสุดยอดครับ นะครับผม หมายนี้แนะนำให้นำร่มมาด้วยนะครับ เพราะว่าแดดร้อนนะครับผมไม่มีร่มไม้นะครับ ก็ ลงเบ็ดชุด2เรียบร้อยก็มาตามรุ่นต่อไปนะครับผม ก็ได้ปลานิลมา3แต้มแล้วนะครับ ครับ ครับเพื่อนๆนักตกปลามากันเยอะแล้วนะครับ ก็ รุ่นต่อไปนะครับผมมีแต้มมีตัวตอนเย็นจะมาส่งงานนะครับ รุ่นต่อไปครับผม วัดไม่ทันนะครับ
เนี่ยดูจะเต็มซอยหมดแล้ว
ขาดนะครับท่านผู้ชม ปลาดึงพาไปติดต่อนะครับขาดนะครับ เดี๋ยว กำลังพลไปหนึ่งชุดนะครับผม ไม่เป็นไรครับรุ่นต่อไปครับ เอาไปสอบถามนั้น นะด้านข้างนะครับว่าได้แต้มได้ตัวหรือยังนะครับผม มันเงียบไปเลยวันนี้
ครับ
ไม่เคยมาลงนะเคยมาลงไหมครับแถวนี้
เคยมาแต่มันจะกินสายครับ
ผมกินสายเหรอครับ
แล้วมันก็เป็นบางวัน
ปกติมันจะกินเช้านะครับแต่ละหมายแต่หมายนี่กินสายนะครับ
ครับ สายประมาณ10 โมงกว่าครับ แล้วก็เป็นบางวันบางวันก็กินบางวันก็ไม่กินครับ
ครับเมื่อ สักครู่ก็เดินไปสอบถามน้าข้างๆมาแล้วครับน้าแกก็เงียบนะครับผม มาตั้งแต่เช้านะก็ยังไม่ได้สักแต้มเลยนะครับ ก็ผมก็ได้มา3แต้มนะครับปนินถือว่ารอดแห้วนะครับสำหรับหมายนี้นะครับผม ก็รุ่นต่อไปสักพักหนึ่งนะครับ สู้ต่อครับผม ครับปลาตะเพียนไซส์สวยหนึ่งแต้มนะครับ
Wow.
ไม่ได้เปิดกล้องนะครับผมเลยไม่เห็นตอนวัดนะครับ ไซส์สวยนะครับผม ยอดครับรุ่นต่อไปครับผม อยู่นะครับท่านผู้ชม อยู่มาแล้วครับสองคันเลยครับผม สี่คันเลยนะครับ ครับ นะครับหนึ่งแต้มนะครับผม
Wow.
อันนี้ที่คันนี้นะครับ
Okay. Yeah.
ปลาใหญ่เริ่มเข้าแล้วนะครับผม ครับ จัดแล้วนะครับผม ครับ มันมาครับเข้าสองคันพร้อมกันเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หมายนี้ปลากินช่วงประมาณ 10 โมงนะครับผม
มันยอดมาก
ไซส์สวยเริ่มเข้าแล้วนะครับผม ยอดครับดูต่อไปครับผม มันมาครับ เช้าปลาเริ่มเงียบนะครับก็เลย ลองเปลี่ยนมาใช้มันหมูนะครับ แต่นี้กินมันหมูนะครับผม มันหมูน้ำแดงนะครับห้อยท้ายมันหมูครับ ครับใช้สวยๆนะครับ ครับ ยอดครับ ก็ ลองเปลี่ยนมาใช้มันหมู น้ำแดงห้อยท้ายนะครับผมปลาเข้านะครับ ลองดูครับผม อยู่นะครับ มีแต้มมีหนึ่งแต้มนะครับผม ดูต่อไปครับ10 โมงปลาเริ่มจะเข้านะครับสำหรับหมายนี้ท่านผู้ชม เราเปลี่ยนมาห้อยท้ายมันหมูน้ำแดงนะครับผม นี่นะครับ เราเปลี่ยนเมื่อกี้ไม้แรกก็ได้ปลานิลเป็นหนึ่งแต้มนะครับผมนี่ครับ ดูต่อไปครับผม ครับก็ แดดร้อนนะครับผมเปลี่ยนหมวกสู้แดดนะครับ พอบังแดดด้านหลังได้นะครับผมไม่ร้อนนะครับหมวกแบบนี้นะครับผม แนะนำนะนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ หมวกแบบนี้ช่วยได้นะครับ ด้านหลังคอจะได้ไม่ร้อนนะครับผม ครับสู้แดดรุ่นต่อไปครับผม สู้ครับ นะครับ ปรากฏวัดไม่ทันนะครับผม ลุ้นต่อไปครับ ครับก็เวลานี้ 10:30 แล้วนะครับผม สำหรับหมายนี้ถือว่ารอดแห้วนะครับ พอได้แต้มได้ตัวนะครับผม ลุ้นต่อไปครับผม สู้ครับ ครับ ปลานิลไซส์สวยๆหนึ่งแต้มนะครับผม ยอดครับ กินมันหมูนะครับผม ก็ ลองเกี่ยวมันหมูครับได้ผลนะครับผม ก็ หมายนี้แนะนำห้อยมันหมูห้อยท้ายนะครับ มันบานครับ ถือว่า ปลากินดีอยู่นะครับ ปลากินช่วง 10 โมงขึ้นไปนะครับผมสำหรับหมายนี้ ก็มาลุ้นต่อไปนะครับท่านผู้ชม สู้ต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะครับผม ก็รอลุ้นช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเที่ยงปลาค่อนข้างจะเงียบนะครับผม ก็ตามลุ้นตามเชียร์ต่อไปนะครับผมรอปลากินช่วงบ่ายครับ สู้ครับผม ดูนะครับ ส่งไว้นะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ส่งไว้นะครับผม นะครับ ส่งไว้นะครับผม คิวนะครับผมลูกที่ส่งครับ เก็บไปก่อนนะครับผมยังไงจะปล่อยอีกทีนะครับ ไปสวยนะครับผม ตอนนี้ไซส์สวยดูแต้มนะครับผม เข้าเรื่อยๆนะครับผมปลาหมายนี้นะครับ ขึ้นต่อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะครับผม ก็มีนานามาตกด้วยอีก3คันนะครับผม นานาแกมาลงด้านข้างนะครับ ก็หมายนี้เป็นหมายนัดประจำของพวกนานาเขานะครับผมก็มาครั้งแรกนะครับ สักพักก็คงต้องถอนกำลังกลับแล้วครับผมก็คงต้องหลีกให้น้าเขาลงนะครับ ครับหน้าหมายประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ลุ้นต่อไปอีกสักพักครับผม ยังไงก็คงต้องขอเก็บเบ็ดกลับแล้วครับครับท่านผู้ชมครับก็ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วนะครับผม ก็ ถึงเวลากลับแล้วนะครับผม ก็สำหรับการมาหมายนี้นะครับ หมายซอยอุ่นสุขนะครับก็ถือว่ารอดแคล้วนะครับผมกับการมาครั้งแรกนะครับ อุปกรณ์ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูผลงานวันนี้กันเลยนะครับ ครับมาดูผลงานเลยนะครับผมส่งงานครับ ครับ ก็ส่งงานนะครับผมมาดูผลงานวันนี้กันเลยนะครับ ซอยอุ่นสุขนะครับผม ครับมาดูผลงานนะครับผม ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ได้อยู่นะครับ ครับผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม พอรอดเฮลนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา ติดตามรับชม การออกหมายตกปลาในวันนี้นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คลิปหน้าผมออกหมายตกปลาที่ไหนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับการออกหมายตกปลาวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ